โอเคพออ่ะอย่างอย่างเล่นไล่จับเนี่ยเนาะเราจะเราจะไล่เขาตรงๆหรือวิ่งไปเฉยๆถ้าไปเจอเจอสวนข้างนอกแล้วจะไปวิ่งเฉยๆแบบเนี้ยน้องก็จะไม่ได้เรื่องการทรงตัวแล้วก็ไม่ได้เรื่องของการสบตานะคะ สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการมีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัวให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นไล่จับแล้วเราดักหน้าดักหลังนะคะแพ้บ้างชนะบ้างอย่าลืมนะว่าแพ้บ้างชนะบ้างไม่ใช่เอาความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยชนะเขาตลอดหรือว่าจับได้ตลอดนะคะเราจะต้องแพ้บ้างชนะบ้างสร้างความภาคภูมิใจให้น้องนะคะน้องมีความรู้สึกว่าตัวเองอะเท่าเทียมกับเราเลยเล่นได้นะคะสูสีนะคะอ่าเขาก็จะอยากเล่นต่ออยากเล่นต่อเนื่องอยากเล่นสนุกกับเราได้นานมากขึ้นนะคะ วิ่งไล่จับเฉยๆจะไม่ค่อยได้อะไรวิ่งเล่นเฉยๆจะไม่ค่อยได้อะไรนะคะได้แค่กล้ามเนื้อแล้วปล่อยพลังเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการวิ่งไล่จับวิ่งร่วมกันวิ่งดักหน้าดักหลังเราไล่จับเขาเขาไล่จับเราบ้างช่วงแรกน้องจะไล่จับเราไม่เป็นเราก็อาจจะสอนนะคะด้วยการมีพี่เลี้ยงประกบน้องนะคะคุณพ่อเป็นคนไล่คุณแม่เป็นคนพาลูกหนีคุณแม่พาเป็นคนพาลูกไล่ตามจับคุณพ่อเมื่อทำบ่อยทำซ้ำ น้องก็จะเข้าใจวิธีการมากขึ้นนะคะ
Okay, okay, okay.